สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพักผ่อนหย่อนจิตหย่อนใจกับช่อง YouTube J4 พาเพลินก็แล้วกันนะครับ จะพาไปดูว่า การเตรียมอ่าเตรียมร้านขายของวันนี้สีเฮ็ดอีหยังเนี่ยนะครับ ว่าเด็กกำลังเรียกร่างถ้วยค่ะ
ที่มาล้างถ้วยจ้า
เตรียมมาล้างถ้วยเตรียมตัวขายของ เมื่อกี้สิขายยังก่อน
ขายลูกชิ้นจ้า
ขายยังก่อน
ขายลูกชิ้นจ้า
ลูกชิ้นอีหยัง
อุ้ยอุ้ย
ฮะ
ภาษาประเภทไหนลูกชิ้นนะลูกชิ้นหนึ่ง
บ่รู้
สีเหลืองก็สวยนะสู
ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นต้ม
เอามา
ลูกชิ้น
ทอด
ทานไม่ได้สีเหลือง
ทอด
ลูกชิ้นย่าง
เอาอย่างกับทอดเด้อค่ะ
เอา
หนึ่งก็ได้
เอาอันน้องโบจะขายยังค่ะ
อันบ่ได้ขายจานเป็นตัวซอยซื้อ
โอ้
น้องโบจะเป็นคนตำบักฮูนะครับน้องโบเป็นคนตำบักฮูแซ่บที่สุดในโลกนะคะ
เราดีให้
ล่างอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์นี่ เอาคือว่านั่นคือว่าถ้วยใส่จานลูกจะไปเก็บหลายเสียเนี่ยมันแห่งกันยกไปเลยแหมนี่แหมเอา
กระจาดอยู่ใส่
กระจาดแหม
นั่นเดี๋ยวกระจาย
แดง
ล่างกระจาดที่แดงใส่ถ้วยแหมเนี่ยมันจะได้ยกไปเลยแหมเนี่ยมันเนี่ยมันก็สิได้ยกถาดขึ้นบ่ก็สิได้เก็บถ้วยอีกโอ้ยกูละเวียน
หยีความลงน้ำมาเสีย
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ทีมงานล้างถ้วยนะคะ
เออ
หน้าที่โดยน้องยาหยีค่ะ
เซ็กซี่มากเลย
ใส่หอนหมวกกันน็อกลากสวยเนาะจะขายตำบักหุ่งอ่ะตำบักหุ่งปิ้งไก่ปิ้งไก่ขายบ่บัว
เออปิ้งไก่เนาะเลิศอยู่
เอามามามา
ปิ้งหมูสิยามมื้อแลง
นี่ไหม
ทอดลูกชิ้น
ลูกลูกค้ามาซื้อเขาเลยเนาะยังมาแรงกับข้าวแรงเนาะกสิเป็นเรื่อยๆนะคะกสิมีกับข้าวแรงพร้อม กับข้าวเย็นก็จะเป็นอะไรบ้างก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่านี้ว่าจะทำอะไรบ้าง
เป็นแกง
เอา หาย่ามพอไปล่ำเราค่อยสิขาย
โอ้ยที่พอเสด็จไปล่ำเนาะก็ไม่ตากันดี ก็แม่ตากับน้องหยีกันว่าน้องย่าได้ขายโรงเรียนมากกับมาตามมาตามบักฮุง
เออเสียเชื่อพี่หยีอะ
ผู้ชายน้อยมาล้างถ้วยช่วยด้วยเลย
แฟนหนูเองค่ะ
โอ้ยแฟนอย่างเล็กหน่อยอยู่เนาะ
เอาจองไว้อยู่เนาะ
โอ้ย
อย่าพูดเท่าพอดีล่ะ
มักสาวเทา
น้องชายชอบพี่โบ๊ทไหม
ไม่ชอบ
โอ้ยคือใส่หัวใส่
ชอบแบบพี่ใช่ไหมฉันรีบชอบแบบพี่ใช่ไหม
ชอบพี่เถอะ
สงสารพี่หน่อยบอกเลยบัว
สงสารพี่หน่อย ชอบพี่เถอะ
อืม
มือ
เดี๋ยวล้างแก้วอืม
มึงน่าจะชัดค่ะ
โย่
อุ้ยมันเหลี่ยโพด
เหลือยังก็ย้อนแสงเนาะ
อันนี้แก้วแตกแล้วได้หนิเอาไปถิ่มเลย
เอาทิ้งเลยอะไรแต่ก็ทิ้งหรือไปให้กองขยะเพื่อน
เฮ้ยหันหน้าไปหาหาผู้ใดนั่น
เอา
ผู้ใดจาก
ไปเที่ยวบ่
แมน
กูสิฝากซื้อกล้องโทรทัศน์
ฟองอิหยังก่อน
กล้องโทรทัศน์
เขาปิดตัวปานนี่หกโมงห้าโมงหกโมงเขาก็ปิดร้านแล้วตัว
ว้ายแมงวันก็แมงยัง
ใช่
แม่งมีบางอย่างหลาย
แมงวัน
ว่าล้างมุ้งใส่ในหันแหม
มันว่าบออีว่าข่อยว่าล้างคือว่าล้างจานให้กูหันบอนว่า
แค่ทิพย์ถึงหมอนั่นเด็กกระทางดำเอาลงมาทำไม
ห้างไกลเด้อ
ของหนู
ก็มาล้างเอาก็ได้เนี่ย
หนูอยู่ไส
หนูอันตายแล้ว
ตายแล้ว
พอฆาตกรขาหนู
ว่าแมน
นั่นแม่เออแมนแมนแมนเอาหยิบไปเอาอันนั่น
อีบ่ฝรั่งบ่เป็นนั่น
พ่อค้า
จมตัว
มีแต่สีมันคือสีอันนี้บ่
เอาตะกี้มึงยังเหลี่ยงมาเลย
เอาก็เท กระเทออกแหม
โอ้มีแต่สีมันเต็มอยู่
เออกับความลง
มึงด่างเด้อ
ฆาตกรเลือดเย็นฆาตกรเลือดเย็นขาหนูทางอ้อมบ่อยากเลี้ยงหนูกับขามัน
บ่แม่นเด้
เอาพักที่ไม่สารให้มัน
เออเอาผักสารพิษให้มันกิน
กูสิไปฮู้บ่อีภาคนี่มึงเป็นนักอันนี้ซั่นบ่
<laughs> หนักเอียง
มึงเป็นนักอันนี้มึงคือบ่บอกกูล่ะอีภาค
เออเขาหน่อยมัน
ใช่
เออเป็นคนอะไรมันกิน เป็นฆาตกร
เมียเพนเอามาเนาะเป็นหวังดีเนาะ
เลือดเย็น สวัสดีครับนี่นะ
ลำไย
อ๋อน่ะมึงขาวทูได้กล่องกูบด
เอาแต่เนี่ยนอนค่ะตัวจริงกับข่าว
โอ้ย
คุณนะ
สวยป่ะนี่สวยป่ะ
เลยต้องงามที่สุด
น้องชาหล่อไหมดูน้องชาก่อน
สลีปสลีปมอง
น้องชาหล่อ ถ้ายืนเงยหน้าขึ้น
มองกล้อง
อืมจะหักให้ไงมากก็จะได้ซองได้เลย
พี่แม็ก
เอาไว้เท่านี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวมืดตั้งร้าน เดี๋ยวสิเอาลงอีกนะคะ บ๊ายบาย